ชาวต่างชาติชี้เขมรโด่งดังไปทั่วโลกแบบเมืองไทยไม่ได้ ถ้าเมืองไทยไม่ดังก็คงไม่มีใครมารู้จักเขมร คอมเมนต์ชาวต่างชาติวันนี้นะครับเรื่องมันเริ่มมาจากที่ชาวต่างชาติคนหนึ่งคุณมิลเลอร์เขาออกตัวว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินทางมาท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากๆ หลายครั้งก็จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยกัมพูชาและก็เวียดนาม ก็เดินทางไปมาสามประเทศนี้อยู่ตลอด ตัวคุณมิลเลอร์เองครับพบกับประเด็นสนทนาที่ถูกพูดถึงบ่อยครั้งในโลกออนไลน์นะครับเกี่ยวกับหลายครั้งที่ชาวกัมพูชาก็จะมองว่าไทยเอาวัฒนธรรมของพวกเขาไปต่อยอดจนโด่งดังไปทั่วโลก และทางฝั่งของชาวต่างชาติคนนี้เองก็ได้ออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ด้วย โดยโพสต์ไว้ที่กลุ่มของชาวต่างชาติที่เข้ามาใช้ชีวิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งหลายครั้งนะครับก็มีชาวกัมพูชาเองก็เข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย โดยชาวต่างชาติคนนี้ก็เปิดประเด็นโดยการโพสต์ไว้ว่าหลายครั้งผมมักจะเจอการถกเถียงว่าเมืองไทยเอาวัฒนธรรมของกัมพูชาไป ผมเองเป็นคนนอกคนหนึ่งที่เข้ามาใช้ชีวิตในทั้งสองประเทศ ก็คิดซะว่าผมให้ความเห็นในแบบของคนนอกแล้วกันนะ ผมมองว่าถ้าประเทศไทยไม่โด่งดัง มีชื่อเสียงไปทั่วโลก จนทำให้ใครหลาย ๆ คนลองเดินทางมาในดินแดนที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะปลอดภัยต่อตัวพวกเขาหรือเปล่า ประเทศไทยเป็นประเทศแรกเลยที่ดึงดูดผู้คนมากมายจากทั่วโลกให้มายังพื้นที่แห่งนี้ รวมไปถึงกัมพูชาด้วย ผมเห็นประเด็นที่ถกเถียงในหมู่ของชาวเน็ตในท้องถิ่น มันช่างน่าหงุดหงิดใจจริงๆว่าพวกเขาจะเถียงกันไปทำไม ผมกลับคิดว่าในพื้นที่แถบนี้ต่างมีจุดกำเนิดที่เดียวกันซะด้วยซ้ำนั่นคือบริเวณพื้นที่ตรงนี้ แต่ผมก็คิดว่านั่นเป็นเรื่องของอดีตแล้ว แต่สิ่งที่ต้องยอมรับในปัจจุบันมันค่อนข้างชัดเจน และสำคัญยิ่งกว่าใครทำมาก่อน ใครทำทีหลัง ผมมองว่าชาวเน็ตกัมพูชาบางส่วน คุณต้องยอมรับนะ ในเรื่องจริงที่ว่าประเทศไทยทำให้ประเทศของพวกคุณ รวมไปถึงไทยเองก็โด่งดังไปทั่วโลกได้ ผมเองก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันถ้าสมมุติว่าไทยไม่ได้โด่งดังเลย จะมีใครสนใจแวะไปประเทศอื่นๆในแถบนี้หรือไม่ หรือแม้แต่กัมพูชาเองก็อาจจะไม่มีใครแวะไปอาจจะน้อยลงกว่านี้มากๆ มันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับนะ แต่ปัจจุบันก็ต้องเข้าใจว่าการมีชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวในประเทศกัมพูชาได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะอานิสงส์ของการท่องเที่ยวไทยด้วย ที่ทางฝั่งไทยพวกเขาพยายามโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้ประเทศในแถบนี้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับความสนใจมากกว่าแต่ก่อน จนถึงทุกวันนี้การที่เมืองไทยได้รับความนิยมมันทำให้พื้นที่แถบนี้ได้รับความสนใจในการมาเที่ยวและอยู่อาศัยมากขึ้น ผมคิดว่ากัมพูชาเองก็ต้องขอบคุณไทยซะด้วยซ้ำนะ เพราะมันแปลว่าถ้าไทยไม่ได้โด่งดังเลย กัมพูชาเองก็อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่น่าสนใจดึงดูดผู้คนมาซะด้วยซ้ำ พวกเขาอาจจะมองข้ามประเทศแถบนี้ไปหมด และอาจจะไปเกาหลีใต้ อาจจะไปญี่ปุ่นแทน หรืออาจจะไปโซนอื่นๆของเอเชียแทนแทนที่จะมาในแถบนี้ คือถ้ามันเป็นอีกด้านหนึ่งพวกคุณก็อาจจะเป็นเหมือนของที่ไม่ได้รับความสนใจ และก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาถกเถียงกันเลย ว่าสิ่งต่างๆ มันกำเนิดมาจากประเทศไหนกันแน่ สุดท้ายผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้รู้สึกไม่ดีนะ และก็ไม่จำเป็นต้องไปขอบคุณประเทศไทยอะไรขนาดนั้น อันนี้ผมพูดแค่ในมุมคนนอก ว่าผมมองว่าผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันส่วนใหญ่ล้วนมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว การมามีประเทศการมามีอาณาเขต มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ร้อยปีมานี้เอง แต่วัฒนธรรมที่ค่อยๆสร้างสั่งสมกันมา มันเป็นสิ่งที่ผู้คนในอดีตในแถบนี้ช่วยกันทำ ผู้คนในอดีตต่างมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งนั้น และผมก็ไม่อยากให้คุณอคติเกินไป มองว่าประเทศไทยเอาส่วนที่ดีของคุณไปทำให้มันโด่งดัง มันไม่ใช่ แต่ผมมองว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้คนมากมาย หันมาสนใจวัฒนธรรมที่น่าสนใจของประเทศไทยรวมถึงประเทศของคุณ และก็ได้มารู้จักกับกัมพูชาด้วย ทันใดนั้นเองนะครับ โพสต์นี้หลังจากโพสต์ได้ไม่นาน ก็มีชาวกัมพูชานะครับเขาใช้ชื่อว่าเมียว คุณเมียวนะครับ ซึ่งเช็คจากประวัติการโพสต์การตอบกลับของเขา น่าจะเป็นไกด์นำเที่ยวที่แฝงตัวมาหาลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับ โดยคุณเมียวก็ตอบกลับกับคุณมิลเลอร์นะฮะบอกว่า คุณน่ะยังไม่ได้เข้าใจบริบทของเราดีพอในทั้งสองประเทศ ต่อให้คุณบอกว่าคุณมาอยู่ทั้งในไทยและกัมพูชามาท่องเที่ยวทั้งสองประเทศ ผมมองว่าถ้าเป็นคุณเองประเทศของคุณเอง คุณก็คงจะน้อยใจไม่น้อย คุณไม่เข้าใจหรอกนะว่ามันคนละประเทศกัน แม้ว่าจะบอกว่าอดีตมันไม่ได้มีขอบเขตของประเทศอาณาเขตของประเทศอะไรชัดเจนอย่างในปัจจุบัน แต่ในตอนนี้ผมจะอธิบายบริบทให้ฟังว่า มันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีเพื่อนบ้านเอาสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่พัฒนามาได้เหมือนเหมือนกันเนี่ยเอาออกไปขายสู่สายตาชาวโลกได้ก่อน มันเหมือนคุณปลูกผัก เพื่อนบ้านก็ปลูกผัก แต่เพื่อนบ้านทำให้ผักของเขานั้นขายดีกว่าทั้งที่มันเหมือนกัน มันรู้สึกอย่างนั้น และจงใจทำให้ผู้คนเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาเสนอนั้นมันเป็นของไทยความเป็นไทยล้วนๆ ผมเองค่อนข้างยอมรับว่ากัมพูชาได้อานิสงส์จากการที่คนลองมาเที่ยวในแถบนี้เริ่มต้นจากประเทศไทย ตามมาด้วยลงมาที่ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้น เพียงแต่เราต้องการการสื่อสารที่ถูกต้องว่าสิ่งที่มันมีในไทยก็เป็นสิ่งที่มีในกัมพูชาด้วย เราต่างได้รับวัฒนธรรม และก็ส่งต่อสู่กัน บางอย่างพวกเขาได้รับอิทธิพลมาจากเราจริงๆ แต่ความเป็นจริงในความเป็นมาที่พวกเขาพูดถึงกลับดูมีแต่ความเป็นไทยล้วนๆ ผมเองไม่ได้อยากจะถกเถียงกับคุณนะมิลเลอร์ ขอบคุณที่แวะมาที่กัมพูชา และคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางไทยมาก ก็ขอบคุณที่เข้ามาแสดงความเห็นนะ ถัดมาจากนั้นนะครับ มีต่างชาติอีกคนคุณโออาก็บอกว่า เขาเองนะให้ความสำคัญและค่อนข้างเห็นด้วยกับผู้เปิดประเด็นต้นโพสต์นะครับ โดยบอกว่า มันเป็นความจริงอย่างที่มิลเลอร์พูดถึงนะ ถ้าผมไม่รู้จักประเทศไทยและไม่ได้เดินทางมา ผมเองก็คงไม่รู้จักกับกัมพูชาเลย และผมก็คงจะไม่ได้ไปที่นครวัด หรือปราสาทบายนของกัมพูชา เอาตรงๆนะ ผมคิดว่าในตอนแรกเนี่ยเมืองทะเลธรรมดาที่เมืองไทยนี่ยังมีชื่อเสียงมากกว่าแหล่งท่องเที่ยวของกัมพูชาซะอีก ผมค่อนข้างเห็นด้วยกับสิ่งที่มิลเลอร์พูดถูกต้องทุกอย่าง ผมจะไม่รู้จักกัมพูชาซะด้วยซ้ำถ้าไม่เคยเดินทางมาที่ประเทศไทย ต่างชาติบางคนนะครับก็เข้ามาตอบกลับกับชาวกัมพูชาคนนั้นนะก็ให้ความเห็นว่าเขาตอบสุภาพมากเลยไม่ต้องน้อยใจนะ ผมอยากให้คุณคิดบวกเข้าไว้การที่ประเทศของคุณได้รับความสนใจไปพร้อมๆกับประเทศที่มีชื่อเสียงผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีมากๆนะอย่างการที่สวิตเซอร์แลนด์ได้รับความนิยมประเทศรอบข้างก็ได้รับความนิยมตามไปด้วยในกรณีของไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลกผมมองว่าการท่องเที่ยวของประเทศคุณก็จะน่าสนใจมากขึ้นไปอีกเอาเวลาไปพัฒนาและก็ดึงดูดผู้คนให้รู้จักประเทศของคุณเพิ่มขึ้นจะดีกว่ามันดีกว่าการที่จะมาเฝ้ารอจับผิดหรือตำหนิบอกว่าไทยเอาของตนไปทำให้โด่งดังผมเองกลับมองว่าทุกสิ่งคือสิ่งที่มนุษย์ต่างช่วยกันสร้างขึ้นและในยุคปัจจุบันก็มีประเทศไทยที่ทำให้วัฒนธรรมในแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดึงดูดสายตาจากผู้คนทั่วโลกให้เข้ามาได้สัมผัส ผมต้องเรียนตามตรงว่าถ้าไม่มีประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ผมมาผมเองก็คงไม่ไปประเทศอื่นๆต่อแน่นอนลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าผมไปที่เวียดนามเป็นประเทศแรกๆเมื่อมาในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สภาพมันจะเป็นยังไงผมจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่หรืออาจจะไม่ไปที่อื่นๆต่อเลยแต่โชคดีที่เป็นประเทศไทยจึงทำให้ผมเปิดใจไปที่อื่นๆต่อเสมอไม่อย่างนั้นผมคงไม่แวะไปที่กัมพูชาแล้วเพราะผมก็อยากรู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยนั้นเป็นยังไง ผมชอบสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของคุณนะผมชื่นชมพวกคุณที่อนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีแต่มันจะเป็นการดีกว่าไหมถ้าคุณไปโฟกัสกับการพัฒนาประเทศของตนให้มันสามารถไปพร้อมๆกับไทยได้เมืองไทยพวกเขาจะเป็นมหาอำนาจทางด้านการท่องเที่ยวของเอเชียอยู่แล้วแต่กัมพูชาทำอะไรแล้วบ้างเพื่อให้พื้นที่ในแถบนี้ดูน่าสนใจและดึงดูดให้ผู้คนเข้ามา ปิดท้ายด้วยความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับ คนนี้ไม่ได้เข้ามาถกเถียงแต่อย่างใดแต่ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าในยุคปัจจุบันประเทศไทยก็มีส่วนมากๆที่ทำให้วัฒนธรรมในแบบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โด่งดัง คนนี้นะครับบอกว่าก่อนอื่นเลยผมขอบคุณทุกคนชาวต่างชาติทุกคนที่ให้ความสนใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยลาวกัมพูชาเวียดนามต่างมีวัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกันผมเองคงต้องอธิบายแบบสั้นๆชาวเน็ตที่คุณถกเถียงที่คุณเห็นว่าถกเถียงในเรื่องของวัฒนธรรม นั่นคือส่วนเล็กๆไม่ใช่ชาวกัมพูชาทั้งหมดนะ ผมดูจากหลายๆท่านพูดถึงผมไม่อยากให้เข้าใจว่านั่นคือความเห็นของชาวกัมพูชาทั้งหมด คุณต้องเข้าใจก่อนว่ามีชาวกัมพูชาอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้พวกเขาพร้อมจะต้อนรับคุณเป็นอย่างดีและอีกหลายคนพวกเขาสนใจแค่ว่าวันๆจะกินอะไรซะด้วยซ้ำและแทบไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียในชีวิตประจำวันสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือการถกเถียงที่คุณเห็นเป็นแค่เพียงชาวเน็ตกลุ่มเล็กๆในทั้งสองประเทศเท่านั้นถ้าคุณมาเที่ยวกัมพูชาคุณจะพบว่ามีผู้คนจำนวนมากไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านั้น และหลายคนก็เชื่อว่าเราต่างมีวัฒนธรรมร่วมกัน มันเป็นแค่ความอิจฉาเล็กๆของชาวเน็ตบางกลุ่ม ที่มองว่าไทยทำได้ดีกว่า แต่ทั้งที่ทรัพยากรมีต้นกำเนิดในยุคที่ไล่เลี่ยกัน ทั้งหมดคือความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็มีทั้งชาวต่างชาติสลับความเห็นกับชาวกัมพูชาด้วยนะครับ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเขมรโด่งดังไปทั่วโลกแบบเมืองไทยไม่ได้ ถ้าเมืองไทยไม่ดังก็คงไม่มีใครรู้จักเขมร คิดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ